อ่ะตอนนี้เนาะก็ กำลังจะครบอาทิตย์พอดีเนาะกับการมาของชุด ดี C P ศูนย์แปด
ดีวี ศูนย์
ของเรานั่นเองเนาะก็เป็นบล็อก
ใช่
Encounter นะอันนี้ที่มาทั้ง ตัวมิโนวา ลูเคีย
ลูเคีย
แล้วก็เมลซอมนั่นเองเนาะวันนี้ก็จะเป็นตัว deck waifu อีกหนึ่งสายก็คือลูเคียแล้วก็จะมาเจอกับอ่า
ใช่ เบียวนินจาครับ
เบียนินจาโชโจนะ
เบียนินจาโชโจโรจิโรโจ่โรจิ
นี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลูเคียที่มีของรัดจากอนาคตมาช่วยก่อนเนี่ย มันจะ
อืม
มี play การเล่นที่แตกต่างจาก อ่าญี่ปุ่นไหมเนาะเพราะญี่ปุ่นเขาไม่ได้มีอะไรรัดนะอันนี้
อ่าเริ่มครับเริ่มก่อนเริ่มหลัง
เอาไปนี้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 
ปั๊บอ๋อ
เออเริ่มก่อนเริ่มก่อน
เริ่มก่อนว่ะ
ใช่
ผมเริ่มหลังว่ะอุ้ยว้าย เสียใจจังเริ่มหลังอ่ะ
<laughs> อ่ะห้าใบ
ขอฟ้าฟ้าฟ้าโอ้โห ไม่เปลี่ยนงานครับ
ไม่เปลี่ยนเลยเหรอ
โอ้มือมันดีเกินอ่ะไม่เปลี่ยนงานแบบ
โอ้ก๊อตขนาดนั้นเลยเหรอวะ
กูแต่อยากเจอชีฮาร์จริงๆ ไม่มามามา เดี๋ยวจวดเจอเดี๋ยวจวดเจอ
เดี๋ยวจั่วเจอ
เดี๋ยวได้สับกองแล้ว เด็กสับกองทุกขั้นตอน
สามใบหนึ่งสองสาม
โอเคคุณต้องการสองแดมนั้นผมให้ให้ให้สองพอ ผมว่าคุณต้องการผมอยู่ละ เห็นไหม
มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Stand up Vanguard
อุ้ย
Silverthorn Assistant Geo Nela
โจโจโรจิ
ก็เทิร์นครับเดี๋ยวก็หนึ่งใบ
จบจบจบ
ง่ายๆอย่างนี้เลย
ง่ายเลยง่ายเลย
ทิ้งมือหนึ่งใบ ไรเป็น อีลิน่าผ่านเลย
ตัวหนึ่ง
<coughs> สายซิลเวอร์ทอนของเรา
อ่ะสิงคีเอ้ยใช่สิงคี ไปครับโชโจโรจิเกณฑ์หนึ่งตะกี้ว่าเมื่อลงสนามเมื่อลงช่องแวน กดทอมา หนึ่งใบเข้าโซ่ หนึ่งใบบายบายแต่นี้เราคิดก่อน เลือกสองใบนี้ฮะแต่ขอคิดก่อนนะผมจะเอาเข้าโซ่เอาบายบายยังไง อ่ะคนนี้บายบายครับเอ้ยนี่บายนี่เข้าโซ่
อ๋อโอเคโอเค
สวปอ่ะบายตรงนี้นั่น บายไหนเดี๋ยวนี่นั่น
โอเคโอเค
เดี๋ยวกันหนึ่งใบเริ่มหลังนะ อ่า
โอ้ยของยาศูนย์ห้า
เปิด top เจ็ดนะผมเอานินจาหนึ่งใบเข้าโซ่ โอ้ย เจอไอ้ยักษ์อีกแล้วไอ้หลงอีกแล้ว
ไอ้ยาเขา set board พร้อมแล้วนี่หว่า
ใช่ครับ
เสือๆไปเลยฮะ
ผมให้สองเดือน
หมดยังครับ
หมดแล้ว อ่ะแปดพันอะ
ได้มา
ปุ๊บโอ้
เช็คคี
โอ้ผ่านเลย
คีคีคี ทิ้งมือหนึ่งใบ ไรเป็นเกรดสองนะเอ่อ
โอ้ย
ลิเลียนเนาะแล้วก็เทคเกรดหนึ่งเมื่อโดนลิเลียนเลยทับเมื่อโดนแคร์พึงมือเลยทับเปิดเจ็ด สองสี่ห้าหก เจ็ด อ่ะเอา Rising Dragon นะเข้าสู่โซ
โอ้ ย
ไป
ดวงดีจัง
แล้วก็แบทเลย
อ่ะเข้าแล้วเข้าแล้ว
แวนการ์ดเช็คโอ้ทิกเกอร์ลอกลอกลอก
โอ้ชีหาบชีหาบ
เออผ่านผ่าน
เราจะมาเดี๋ยวไป
งงสิใส่ไทม์จารีมาทำไม
จริง
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
อืมจริงเนี่ย ไปครับ มานิมานินจาชูจุจิสี่ครับลงสองแหวนครับเหมือนกันครับเปิดเข้ามาครับ
โอ้อีกแล้วแต่รอบนี้จะเป็นคอหนึ่งโซหนึ่งใช่ไหม
ใช่เข้าโซ่ครับคอหนึ่งไหม
อีกแล้วอีกแล้ว ช่ำเลยวะ
โอ้โห เมียนคนใหม่อ่ะ
อืม <laughs> มีคุณใหม่
เอวาไม่เล่นละ เนี่ยลงสนามครับเปิดเจ็ดมันเช่นเคยครับ เอานินจาไว้เข้าโซ่ครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
โฟลยังวะโฟลยังวะ
โอ้ ใบเดียวครับนอกนั้นทิ้งหมดครับเข้าโซ่ไป
<laughs>
อ่าเข้ามา คอส ขอเสือครับ อยู่เสือครับมาเหนือลงจากมือครับเลือกการ์ดจากใบโซนหนึ่งใบ
ของแข่ง
ของคู่แข่งถ้าเอากลับเข้ากองครับแต่ว่าถ้าไม่เอากลับเข้ากองครับคอการ์ดจากใบโซนของผมครับหนึ่งใบ
โอ้ กดโฟล
อ่าไอ้เหี้ยนี่ทำอะไรได้ปะ เมื่อลงมาจากความสามารถของการ์ด อ้าวโรงเรียนครับจากช่องการ์ดและถ้าแวนติดโชโจจิหรือฮามาริระโซบัสหนึ่งจุดหนึ่ง ขอชีหาไม่ได้สักตัวเลย
ไอ้ยา ไอ้ยา ยังไงสิ
นั่นสิยังไงสิ คอ
ต่อว่าต่อไหมต่อไหม
ต่อต่อต่อ
อ๋อ
ขอตัวนี้สกิลโซบัสหนึ่ง นำนินจาจาก ดอกโซนใช่ไหม
ใช่
เข้าสู่โซแทน อ่า
โอเค
โหดมาก
ถ้าตกทิกหยุดหมดยกเว้นเกียร์สาม
หมื่นแปด
ไม่กันครับไม่กันเช็คโอ้ยไหลแน่นอนตรงนี้
หมื่นแปดครับผม
ได้มาเลยครับอย่าออกคีย์ก็พอ
จอคอข้าง
เช็คไม่มีสภาพมือนี้อะไรกัน
เอ้าลูกเต๋าลูกเต๋าอุ้ย
<laughs>
จิบหายเลย ย้ายก่อนเลยครับตอนนี้ ย้ายเลยครับตอนนี้ ลูกเต๋าเราใช้กันเยอะ นายหมื่นนึงฮะ
โอเคโอเค
ไป
ไม่กันไม่กันไม่กัน
ยี่สิบเอ็ดสามเอ็ดทีผ่านแล้วครับ
เรครับอยู่กันหนึ่งใบ
อุ้ยเต็มบอร์ด กักแดบหน้านะถ้า
อ่ะทิ้งมือหนึ่งใบ
ถ้าคุณอยากกักกักเลยนะ
ride เป็นซิลเวอร์ทอนเทมเบอร์ดากอนลูเคียนะแล้วก็เทคลิเลียนนะชาร์จหนึ่งแล้วก็เลือกหนึ่งใบขึ้นมือนะ อ่า ขอเลือกฮิวแล้วกันอยากได้ชิวอ่ะ
อะไรครับอะไร
<coughs>
โอ้มือขนาดนั้นแต่ไม่การขึ้นสี่แดมกราบให้ผมฮิวเลยดิ
แล้ว แล้วก็จากนั้นใช้เทคใครดีใช้เทคแวนดิ เข้าบ้านหนึ่งนำมือหนึ่งใบเข้า soul เอาไทม์จเลเข้าไปแล้วก็
อืม
call เกตต่างสาม gauge นี่แหละที่เหตุผลที่ใส่ไทม์จเลเข้ามานี่ ตัวที่ call นะได้บวกห้าพัน
ยังครับผมต้องเกรดสามครับ
เอาใช่เหรอเอา
ใช่ครับผมต้องเกรดสามครับ
เอาอดไป ไม่ได้บวกแต่ก็อ่า เทค run เทคไทม์จเลต่อนะ
โอ้ย
นำมือหนึ่งใบเข้า soul แล้วจั่วหนึ่ง อันนี้เอ้ยไม่ใช่นี่โปรโมเข้า
อืม
soul แล้วจั่วหนึ่งจากนั้นเทคของโปรโมเมื่อโดน อ่า เข้า soul ด้วยความสามารถของการ์ดบาย
ผมแนะนำให้ทำนี่ก่อนนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมจั่ว ที่หลังได้ครับ
เอามันเกิดพร้อมกันสองคนนี้ก่อนนะอันนี้ค่อยเกิดที่หลังนะ
เอ้ยมันเทคมันไอ้นี่แล้วไง ก็นี่หนึ่งนี่ต่อเข้าไป
นั่นนี่ต่อเดี๋ย เชนเดี๋ย
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยแต่มาถึงเกิดตัว
เออช่างมันช่างมันไม่รู้มันหรือว่า
อ่าโอเคโอเคทีหลังทีหลังได้ทีหลังได้
แล้วแจ็คได้เช็คแล้วแล้วตัดไปแล้ว
ไม่เป็นไรเพราะว่า อ่าโอเคเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอานี่ก่อนนี่ก่อนถ้าใครรู้ก็พูดนะอันนี้เพราะว่าเทคมันเป็น
อ่าเนี่ยก่อนเนี่ยก่อนเนี่ย ครับ
text auto ทั้งคู่แต่ผมว่ามันน่าจะเกิดอย่างนี้แหละเทคทำจเลตเนาะแล้วก็เลือกลำเพราะว่ามันมีนี่รออยู่
ใช่ ก็น่าจะใช่
มีนี่อีก soul charge อีก เฮ้ย
เป็นการ
ช่วยเตะกับกองให้ด้วยนะครับบายอยู่
อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้เพราะว่าผมให้เลือกของคุณ
<laughs> ไม่เลือก
ไอ จาก skill
แล้วก็เทคอ่า Rising Dragon นะยัด
อ๋อเปลี่ยน normal เป็น trigger ผมว่าแล้ว
จัว ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็เทคนี่ลงชาร์จเอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เออชาร์จด้วย
อโคตรคมอ่ะ
เช็คบอร์ดเหมือนเดิม
หมดแล้ว
<laughs> เอาไปแล้วอ่ะ
เออแล้วก็เทคออเดอร์เล่นจาก soul ไม่เชื่อ
โอ้เก่งเกิน
เลือกอยู่ในหนึ่งตัวนะได้ รับเทค
อุ้ยเธอหน้าผมต้อง full board เลย
โอเค
บอร์ดเต็มจัด
แน่นๆเลยเหรอ
ใช่แน่นๆเลย
อ่ะแล้วก็เทค Rising นะถ้าออกสองมีการ์ดออกจาก soul สองใบหรือมากกว่านะได้หมื่นอ๋ออันนี้
อ่า โอ้ย
อ่ะ สองแปด vanguard
โอ้ปล่อยเลยถ้าขนาดนี้ชี้พลังครับโอ้โหเก่งมากเลยครับช็อตนี้
โอ้ย อาลูเคียสิบสามแล้วก็เทคออเดอร์ที่ให้ Rising นะเมื่อ van ตีเอาเข้า soul แล้วก็ call หนึ่งใบลงมา call Rising เหมือนเดิมแล้วก็ใช้เทค Rising ไหม อยากใช้จังเลย ใช้เทค Rising ดีกว่า เข้า soul
ครับ
เชื่อหนึ่ง
อ่าผมเสร็จแล้วผมขอสองนัด ยี่ห้า
ไอ้ยาแต่เทค Rising Dragon นะจะได้สองหมื่นแทนแล้วเพราะว่าออกครบสี่ตัวแล้ว
โอ้ย จริงครับแรงจริง
เออไม่มีอะไรเลย แต่มีมือแต่มีมือ
อืม
สิบสามตีข้าง
สิบสามเลยครับอ้าวผมให้หมื่นเลย
สามหมื่นตีข้างอ่ะสามหมื่นนะสามหมื่น
สามหมื่นตีข้างเหรอโอ้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ย้ำเลยย้ำ ย้ำหน่อยแล้วก็เทคลูเคียนะเอ็นเฟสสูบสองนะตัวหนึ่ง สูบนี้แล้วกัน บายตัวเล่นผม
จะ
บายเลยแล้ว
โอ้ อะไรวะ สวัสดีครับเจอกันหนึ่งใบครับ ทิ้งคีย์ไป แล้วครับโชโจโลจี้นะผม
นี่
ไม่มีแล้วครับถึงแวนนะครับบายสองใบแล้ว
โอเค โดนหนึ่งเลือกไม่เลือก
สักครู่ครับ ขอแยกกิ๊กก่อน ต้องเอาไอ้นี่ว่า ขออนุญาตครับคิดยากครับช็อตนี้ คิดยากมากนะครับ ตัวตีครับตัวตีก็ได้ครับโอ้ยโอเวอร์ออกครับ
อุ้ยโอเวอร์ออกว่าสั้น
โอเวอร์ บายนินจาในโซสองใบครับแล้วก็
เลือก
เรียกการ์ดเลือกช่องเรียกการ์ดของคู่แข่งครับ
สองช่อง
ใช่ครับผมขอเลือก
โอเค
อ่าหลับตาจิ้ม
<laughs>
อ่าอ่าอันนี้แหละ
โอเค
เนี่ยไว้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเผลอนี่ขึ้นมือ
อ๋อโอเคโอเค
ต้องเอานี้เข้าสู่มันจะ
อ๋อแต่มันเลือกเตะกลับอะไรก็ได้เนาะขอแค่อยู่ในบาย
ใช่ครับ
อ๋อโอเคช่วยเตะกลับกองให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
อืม เขาเตะเตะได้เดี๋ยวเขาเตะเตะนี่ออก
<laughs> ตัวนี้ดิ
เอา มาใหม่ฮะ
อ๋อโอเคเอาพลังทั้งสองข้าง
ใช่ครับแบทเทิลนะครับ
สวย
หมื่นแปดครับสกิลนี่เมื่อตีครับโซบัสหนึ่ง โซ อ่าอันนี้เข้าใต้กองครับใต้กอง
อ๋อแต่เป็นลายๆนะก็จะกลับลายๆโซนนั่นเอง
จะตีอยู่ที่หมื่นแปดเท่านั้นครับ
อ่ะ แปะ
โอ้ชิวไว้ฮะ
อ่าลิเลียนนะเป็นชิวหมื่นถ้าลงช่องจี
โอ้ แมนตีครับสองหมื่นหนึ่งครับซีลครับคาร์บัสหนึ่งนำเรียสองใบเข้าโซครับแล้วก็คอการ์ดหนึ่งใบจากใบคอ คอนินจาจากใบโซนหนึ่งใบแต่ถ้าแวนกลับเข้าไปเกรดสามตัวมันได้อีกหมื่นตัวที่ลงมาจากใบหนึ่ง อ่าแล้วก็เทคอ่าเทคนี้นะครับโซบัส ตัวหนึ่ง
ไปถึง อ๋อแล้วก็ถ้ามีสูบ
อันนี้บอกถ้ามีการ์ดจากเรียเข้าสู่โซสองใบครับได้อีกหมื่นหนึ่ง เหมือนกันครับ เฮ้ยอันนี้ทำอยู่
ไอ้ยา
นี่ดีกว่า โชโจจียี่สิบเอ็ด
พี่จีพี่จี
อ๋อ
จีจี
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนโม
เคลียร์ อันนี้มันยี่สิบเอ็ด
สามเอ็ด
สามโอ้ให้นี่แล้วอันนี้ อีกหนึ่งคลิ
เอ๊
นี่ตีครับผมสี่หมื่นสามสองทีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าสามสิบเอ็ดครับผม
ไปกันเช็คฮิว
เออ มาแล้วครับมาแล้ว
มีอะไรไหมอ่ะ มีอันเดียวมาคู่อ่ะแล้วเนาะ
เอาผ่านแล้วผ่านแล้ว
เดินจัว
มือมีเจ็ดใบ
ไร เป็นซิลทอเทเบิลลูเคียเพอร์โซนานะ
เอาเอาใบเก่าเขาแล้วอ๋อไม่มีนี่หว่า
ไม่มีไม่มี เทคแวนเทคแวน
อุ้ยแต่เธอหน้าผมไม่มีไอ้ยักษ์นี่หว่าแย่ละ
อันนี้เข้าโซนะแล้วก็คอเกตต่างสามเกตไทม์จาเลต
โอเคละ โอ้
Rising Dragon แล้วก็
โห
เอา เกตศูนย์ลงมาแล้วกัน
พูดเกณฑ์หนึ่งก็ได้นะครับ
สามสองหนึ่ง ไม่มี
อ๋อไม่มี
ไม่มีแล้วก็เทคนี่หมดยังวะ เราอยากรีดอ่ะ สองสาม
โอ้ใช่ไหมครับไทม์เจเลตแล้วก็ เอาเอาตัวอะไรนะเนี่ยไอ
ไลซิ่งไลซิ่งนะก่อนไม่เกินหนึ่งใบอุ้ยบายเอาไปบายเล่นเหรอ
ไอสิ่ง
อุ้ยบายเล่นได้นี่บายบาย
ต้องไปเล่นทำไมนะ
ไม่ใช่เทคเดียวใช่เทคเดียวบายบายดูกองดูกองดูค้นกองฮะ ด้วยการเกรดสามอ่ะโอเคไม่มีไม่มีสับกองสับกอง
อ๋อมันนำมือเข้าโซนใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค เขาไม่เอาลูเคียเข้าครับ
เข้าทำไม
อ้าว รีดกองไงไปเนี่ย
<laughs>
เอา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 
แล้วก็เสกอ่าใช้ของไทม์จาเลก่อน เอาโซ่ไป ตัวหนึ่ง
อุ้ยเปลี่ยนมือได้ดีมาก
ไลซิ่งเหรอ ไลซิ่งไม่ใช้แล้ว
เอ้า
แต่ก็เทคที่โดดมาเนาะ
อุ้ย
อ่า
เผลอด้วยเนี่ยเนี่ยนี่เพื่อนนี่เพื่อน
ใช่โอเคคือที่บวกมาบวกห้าพัน
อ่ะ
อุ้ยไลซิ่งบวกไปหมื่นห้า
ตัวหลังห้าพัน โอ้ ทีนี้ผม save dam ตัวเองได้ดีมาก
แล้วก็ เทคออเดอร์ ปึ๊บเล่นจากโซแปะชี้ไลซิ่งดากอนนะ
อืม
ได้รับเทค โอเค battle เลย สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ดสี่สิบหก vanguard โอ้โหเบลอเทอร์
โอ้ยพอแล้วครับ ไป no trigger
จากนั้นนะให้ van ตี van ออกสามสิบเอ็ดจากนั้น text order ที่ให้ Rising Dragon เข้า soul ปึ๊บ
เลือกหนึ่งการ์ดหนึ่งใบจากใน soul call ลงมา
โดดออกมาปึ๊บโดด Rising Dragon ออกเหมือนเดิมแต่คราวนี้ Rising Dragon จะแข็งแกร่งขึ้นเพราะว่ามีตัวโดดออกจาก soul ครบสี่ใบได้เพิ่มอีกหมื่น เปลี่ยนมือไหม
ใช่
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
โอ้ van ยี่สิบเอ็ดสามเอ็ด
เป็นสามเอ็ด
เอาเข้าเลยครับที่ตายเอาที่ตาย
เช็ค เช็คไม่มี
นี่หนึ่ง damage
เปลี่ยนมือก็จบแล้ว
over trigger ครับผมไวรัน
อ้าว
vanguard
อ้าว อ้าวได้เวลามาตรการเลาะเลีย ยี่สิบแปด vanguard เอ้ย rear guard rear guard
ยี่สิบแปด
ได้ยี่สิบแปด
อันนี้สี่สิบ
อันนี้สี่สิบ
ยี่สิบแปด แล้วผมกันเอาอ่ะ
โอเค สี่สิบย้ำย้ำย้ำ อาจากนั้น end phase นะเทคลูเคียก่อนสูบสองสูบนี้นะเฮ้ย จะดีเหรอ
จบกันโอเวอร์ชันไฟฟัน
เราต้องสูบอย่างนี้ดิเราต้องเก็บ time จาเลตไว้ จุดหนึ่ง อะไรละครับอะไรละครับ
นกใช่ไหมครับ
อ๋อเทค
อาบิซาโอครับอาบิ
นะ <laughs> มิโซเมื่อ
ซาโอ
ถูกดูดอ่ะเข้า soul ด้วยความสามารถ van นะนำการ์ดหนึ่งใบจากในหลุมเข้า soul เอาออเดอร์เข้า
อืม
soul ไป
จบแล้วนะครับ
มาเถอะละครับมาเถอะละครับ
แล้วจบแล้วหนึ่งใบครับเปอร์โซน่าเลยครับโชโจโลจีนะ โอ้สบายจริงๆเนาะ สบายแล้วไม่มีอะไรทำครับ bye bye ไปก่อนนะเอ้ยยังครับยัง ขอเนี่ยครับ
อีกแล้วรีดอีกแล้ว
แซฟเปิดเจ็ดครับ โอ้ไม่เจอครับเจอนี่แทนครับ สายๆครับเจออะไรสายๆบอลครับ ถือว่าหนึ่งใบของเราได้หายไปแล้วหนึ่งใบ
อืมการรีดกองที่ดี
จริงๆแล้วก็ซิโยครับโชโจครับโซบาสอง
การรีดกองที่คม
อ๋อ อันนี้แล้วกัน
บาย
สักครู่ครับคิดก่อนดิ อ่ะใช่ครับใช่ครับต้องบายครับ
โอเคบายบาย
อ่าเอ้าบายผิดอ้อถูกตัว skill เนี้ยเมื่ออยู่ใน bind zone van มีเกียรติสองสูงกว่าและติดชื่อติดนินจาครับ soul blast หนึ่ง ลงลงมาได้ โอ้ยโหดจริงๆมืออยู่ไปครับน่ะ
อืม หกเจ็ดใบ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 สีแดง
เจ็ดใบแล้วครับ ผมเอาอย่างนี้นะผมปล่อยห้านี้ไว้ถึงเธอแล้วนะ สองหมื่นแปดครับผม
สองแปด
สองแปดสองแปด
สองแปด
นะสองแปดเบาๆ
แวนสามหนึ่ง
ไม่ทำ
กัน
ขอมาครับขอมา เดี๋ยวครับสามสิบเอ็ด skill ครับบ้านหนึ่งโดดไปสองใบใช่ไหม โดดนอกคนเดียวมา นี่บอกว่าโดดมาดับไบโซนได้ห้าพันตัวโจให้หมื่น
โอเค
สามสิบเอ็ด ว้าอย่างนี้โดนโดนเหลี่ยมนะ
สามเอ็ดเลยเหรอ
ใช่สามเอ็ดค่านี้ค่านี้ไว้หมื่น
สี่เอ็ด เขตกับสามห้า
ใช่
ไอ้ยา
สามห้าที่เตะได้อีกหนึ่งตัวแล้ว
ไอ้ยา
ถือว่าเธอนี้ผมให้คุณขึ้นหนึ่งใบนะกัน
ไอ้ยาไอ้ยาที่บอกมา
มาดูโซก่อนเลย
สองใบสองใบ
นี่นี่ใบหนึ่งครับ
สามใบโอเค
อุ้ยไม่มี Rising Flare อย่างนี้ขออนุญาต เตะตัวนั้นนะฮะ จบนะจบนะอย่างนี้จบนะ
สามห้า G P G กันสามห้าแต่ถ้าได้ทิกก็จะกันลำบากแต่ถ้าได้ทิกก็กันลำบากอยู่ดี
ปล่อยครับโนกาและ over trigger ตก
กาไปแล้วโอเวอร์
เอาเหรอ
มันต้องตกได้ทิก สี่สามสี่หนึ่ง
คุณเล่นเด็กที่ meta ไม่ได้ไอ้เด็กที่ไม่ meta ไม่ได้ครับ
เข้าเลยครับเข้าเลยครับเช็คเลยครับเช็คเลย เฮ้
เคลียร์ผม
ย
เคลียร์ผมพลังให้ เอสี่เอ็ดเนาะ
อ่าใช่ สี่เอ็ดกับสามห้า
พลัง
เอ้ยห้าห้าสี่ห้า
พลังให้ตัวนี้แล้วกัน
โอเค
อืม ต่อเคลียร์ผม
หนึ่งอ่ายายายาเพราะว่าถ้าเลือกกันใช่ไหมมันจะกันไม่ได้ข้าง
อ่าเรียบร้อย อืม
จะมีแค่สี่สิบสาม ถ้าให้ข้างสี่ห้าก็แตกอยู่ดี เลยต้องปล่อย
อ๋อถ้าให้ข้างนี้เหรอ
ไม่ถ้าใครข้างข้างนี้ไงพอคิวคิสี่ห้าก็มีแค่มีแค่สี่สามไง
อ๋อ
กันไม่ได้อยู่ดีเออ
ผมน่าจะรอดอยู่ครับเนี่ย โอ้โห
โอ้ยดันไม่ไปดันไม่ไป โอเคเดี๋ยวเราก็ ไปดูช่วง list deck นะของทั้งสอง
ลิดเด็ก
สี สองสายใหม่กันเลยดีกว่าครับผม เข้าสู่ช่วง list deck ของพวกเรากันอีกเช่นเคยนะครับเนาะวันนี้ก็เป็น ตัวของชุด D-CPศูนย์แปด สายใหม่นะทั้งคู่เนาะก็จะเป็นตัวของ
ใช่
deck ลูเคียแล้วก็ตัวของ
โจโจโรจิ
โชโจเนาะสีแดงของเรานั่นเองก็เดี๋ยวเราไปดูตัวของ อ่าโชโจก่อนละกันเนาะมันเป็น deck อ่าใช้คำว่าสายใหม่ที่ไม่เคยมีใน Vanguard ด้วยนั่นเองนะถามว่านินจามันมีไหมไอ้มันก็มีแต่ลูกเล่นเนี้ยมัน ยังไงดีวะ
ไม่รู้มันมันมีนะ
มันอ๋อมันก็บายเหมือนกันนี่หว่าเนาะแต่
ใช่บายบาย
step การบายมันมันไม่ค่อยเหมือนกันอันนี้
ใช่ฮะ
ส่วนมากมันจะบายบายมือ อะไรมูลาใช่ไหมบายมือตัดมืออะไรพวกเนี้ยแต่นี่มันบายบอร์ดนั่นเองก็เดี๋ยวไปดูโชโจก่อนก็ได้
ก็ได้เห็นกันแล้วว่า ต้นเกมดีมาก
เป็นเด็กต้นเกมโคตรเก่ง
ใช่เพราะว่า เกรดสองเต็มบอร์ดแถมมีมือ
อ่าใช่
มือไม่ลดเลย แบบ โหยถ้าเกรดหนึ่งอ่ะถ้าเกรดหนึ่งมีไอเนี้ยสองใช่ไหมโอ้โห
อ่า
สองมันก็นี่
มีชีฮาวอีก
อ่าจะไปใส่ชีฮาร์ทั้งที่ไม่ติดนินจาใช่ผมอยากได้โซ
อ๋อวิ่งเข้าโซนะบูสเบต
ใช่บูสิบเอ็ดวิ่งเข้าโซ
วิ่งเข้าโซไลฟ์ฟรี
ไลฟ์ฟรีช่วยไลฟ์ฟรีด้วยแล้วก็ ตีสิบเอ็ด
อ่าใช่ตอนตอนลงนะอันนี้
ใช่บูสิบเอ็ด มันเขาทำให้แบบ โอ้ยแบบเราไม่มีตัวเนชั่นเรามีตัวบูอีกตัวนึงแถมได้มีประโยชน์มีโซ
อ่าใช่
แล้วก็จะใช้แบบ กดโซเนี้ยออกอ่านี่บอกโซอะไรก็ได้ต้องโซนินจาอ่าโซออกอ่ะก็เหลือนินจาอยู่ในโซก็บาย
ก็จั่วเนาะ
แต่ความที่มันเก่งตรงที่มันบายเลยกับอย่างสองใบด้วย
บายตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นการตัดอ่าตัดตัวเซฟ
ใช่
อ่าตัดตัวเล่นเขาต่างๆเนาะให้เขาไปเริ่มใหม่ ถ้าอย่างเรามีไอ้ตัวเนี้ย
ใช่
สองตัวเนี้ยก็วิ่งลงใต้ไปเลยถ้าอย่างคอสโอเวอร์เดหรือโอเวอร์เดเนี่ย
ใช่
ถ้าคอสก็ลงใต้แน่ๆสามใบ
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีวันคริสต์มาสหรือออเดอร์มาช่วยกันอ่ะอันนั้นโอ้โหเสียของเลยนะอันนี้
ใช่เหนื่อย
แล้วก็เอวานะเพราะว่าไอไอผลไอออเดอร์กันกัน
โห
retire
ใช่ไม่ได้การบาย
อ่าใช่แต่อันนี้เลือกช่องด้วย
ใช่
ถึงจะมีกันบายนะแต่เลือกช่องยังไงก็โดน
แต่ว่าอาจจะ ลดอะไรก็ได้ลดชีฮาร์ปไปใส่อันนี้ก็ได้แบบไม่ใส่ไปใส่พวก
ใส่ลายๆ
ลายลาย
อ่าเพิ่ม
ใช่ให้มันแบบนินจาทั้งเด็ก พี จี ด้วยมีนินจาแต่ว่ามันจะไม่ใช่
อ๋อ
พี จี เทคอย่างนี้
อ่าใช่มันจะใช้ยากหน่อยอันนี้
ใช่ก็ใส่สักใบนี้ก็ได้แบบโอ้แบบอยากรีดแหละไม่เป็นสดอะไรละรีดอย่างเดียวฟอนต์ก็ได้นะฟอนต์นินจาก็มี
<laughs> แต่นี้มือมันบางอ่ะก็เลยต้องเลือกดอไปก่อน
แต่ว่า ใช่เลือกดอไปก่อน แล้วก็โหถ้าใส่ฟอนต์โห
ฟอนต์แห่แรงแต่มือก็บางอ่ะมันจะแพ้มันจะแพ้ตอนเขาสวนอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ผมก็เลยแบบแต่ว่าข้อที่แบบต้องเล่นมันให้ดีๆคือต้องมีเนี้ยบายโซทุกรอบ
อ่าที่ที่ที่ต้องระวังก็คือไอเนี้ยต้องมีในโซ
ใช่
และในบาย เพราะว่ามันจะได้วน วนกันใช้
ใช่ก็จะเหมือนในคลิปอะที่ไม่ได้วนก็จริงแต่ว่า ผมเน้นแรงไงมันก็เลยไม่ได้วน
อ่าใช่
ก็ประมาณนี้ดูเคลียร์ดีกว่า
อ่ะ เนาะ ลูเคียเนาะลูเคียก็เป็นสายใหม่ของสีน้ำเงินเนาะที่กลับมาให้เล่นกันเนาะ
ใช่
อ่า ตอนเนี้ยลูเคียถามว่ามันมันเล่นได้ไหมมันเล่นได้แต่มันจะเหลือแค่สามหัว common อีกตัวนึงที่เอาไว้ช่วยหงาย dam เนาะ
อืม
อ่ามันวิ่งเข้า soul ด้วยมันจะได้กลายเป็นว่าอ่าตอนลูเคียกด text call เกรดต่างสามใบเนี่ยเราจะได้ call ไอเกรดสามตัวนั้นเกรดสองเกรดหนึ่งแน่ๆอยู่แล้วแต่พอมันไม่มาเนี่ยสล็อตตรงช่วงนั้นมันก็เลยจะว่าง มันเลยทำให้ อ่าเราไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไป เนื่องด้วยเกรดสามของแต่ละอ่าเกรดสามของสีฟ้าที่เข้ามาตลอดแปดบล็อกเนี่ยมันจะเป็นเกรดสามเฉพาะสายซะเยอะเนาะ
ไม่มี Final Run ที่มาตีบวกห้าพัน
อ่าใช่มันมีมันมีตัวที่ตีเพิ่มพลังด้วยหรือแบบใส่อะไรก็ได้ที่แบบ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องสนอะไรเทคมันเนาะแต่ที่เลือกใส่ Time Jarate เพราะว่าอ่าผมอยากได้เอามารีดอันนี้แล้วก็มาเปลี่ยนมือเอาออเดอร์เข้าไปเนาะเพราะถ้าเอานี้เข้าเท่ากับเรารีดกองได้สองใบเลย
อืม อุ้ย
ประมาณนี้เลยเลือก Time Jarate เข้ามาแล้วก็เป็นสล็อตที่เอาไว้ให้ อ่าลูเคียกดเทคและโดด Time Jarate ลงมาได้ด้วยเนาะอันนี้แต่ถ้าใครอยากใส่เป็นเกรดสามตัวอื่นก็ใส่ได้เนาะอันนี้ก็ประมาณนี้แหละลูเคียมันไม่ได้มีอะไรเยอะแหละ
อุ้ย ทำไมไม่ใส่สีครับเพราะตัวบวกพลังนะ
เอ่อไม่จำเป็นเลย
อ้าว
เพราะว่า จากอาทิตย์ที่แล้วนะที่ลองเล่นเลือกไปใส่ตัวที่เข้าโซนแล้วมีผลเลยมันดีกว่า
อืม
อย่างเนี้ยเอาไว้วนตัวเล่นไอ้นี่เอาไว้หงายแดม มันเอามาใช้แทนไอเกรดสามตัว common ตัวนั้นก่อน
โอ
นะอันนี้ก็เลยเลือกที่จะใส่นกสาม
้
ก็เป็นสูบอะไรก็ได้เข้าปุ๊บพอเทคตัวคู่ใช่ไหมแล้วก็เก็บออเดอร์เข้าหรือเก็บตัว ตีเข้าอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
ก็ประมาณนี้แหละอันนี้ก็เอาไว้แบบ จะปิดจริงๆอ่ะหรือจะดันเขาจริงๆก็ค่อยโดดออกมาแล้วก็ soul blast บวกพลังนะแต่ส่วนมากจะโดดเป็นอันนี้แหละไว้วนออเดอร์มากกว่า
อืมเน้นเรื่อยๆไม่เน้นปิด
อ่าใช่เพราะด้วยตัว deck มันไม่ได้เน้น soul charge กับขนาดนั้น แต่สายมันเลือกมันเลือกได้สองสายเนาะจะเลือกเป็นสายแบบนำมือเข้า
อืม
soul แบบนี้เลือกเป็นสาย soul charge ก็ได้ถ้าสาย soul charge ก็
อุ้ย
ตัดอะไรออกแล้วก็ไปใส่เบนวอตก็ได้เพราะว่าเบนวอตถ้าออกมาจากเทคลูเคียก็บวก ห้าพัน อีกเทคตัวเองก็บวกอีก
อุ้ย
ห้าพัน อีกก็เป็นแบบตีตัวตีสิบแปดง่ายๆเลยนั่นเองนะ
ว้าย
อันนี้
ถือว่า
อยู่ที่เลือกเล่นเลย
ถือว่าดี
ใช่แล้วแต่ชอบเลยเนาะอา trigger ก็ประมาณนี้แหละอ่า deck มันมีมืออยู่แล้วก็เลยเลือกใส่ front สี่เลยแบบเบิ่มเบิ่มเอาหน้าแรงๆเนาะ
อืม
Rising ยืนสองข้างกับตีสี่หมื่นตุ่มตุ่มตุ่ม
โอ้โห
<laughs> ก็ประมาณนี้แหละเนาะของลิเต็กลูเคียแล้วก็โชโจในวันนี้เนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าของมันเยอะแล้ว list แต่ละ list อ่ะมันจะไม่เหมือนกันแล้ว ให้ ทุกคนพยายามจัดให้เข้ามือตัวเองดีกว่าเนาะไม่ต้องไปก๊อปของใคร
ใช่ครับ
ถามว่าก๊อปไอ้ก๊อปอะก๊อปได้ไหมก๊อปเพื่อเป็นโครง แล้วเราก็เอามาปรับ
ใช่
ตามที่เราถนัดหรือเราชอบนั่นเองนะอันนี้ list พวกนี้มันไม่ได้ดีเสมอไปหรอกเนาะที่พวกเราจัด
ใช่
จริงๆถ้าเราจะเอาไปแข่งไหนอะยังไงเราก็ต้องปรับอยู่ดีเพราะว่ามันเป็น list ที่เราเล่นอยู่บ้านแล้วเรามาสนุกแต่แข่งจริงอาจจะไม่สนุกก็ได้เนาะอันนี้ ก็คลิปวันนี้ก็คงมีเท่านี้เนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม